สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ บรรยากาศหนาวๆครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาปิ้งไส้ครับ ไส้พันตะไคร้ครับ กำลังเป็นยอดฮิตนิยมครับ แต่ก็บอกได้เลยครับ พ่อดำกำลังกินอิ่มอย่างนี้แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
เบิ่งแจ่วค่ะพี่น้อง
ย่างใหม่ๆหอมๆครับนี่ ยังอยู่คาเตาอยู่ครับ เบิ่งแจ่วแม่นกติแหละ โอ้โห ซีฟู้ดรสเด็ดครับ
ซีมพี่น้อง ซีม
มาพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้เอาบรรยากาศครับ มาฝากพี่ตอนน้องเฮา โอ้ย ทุ่งนาแสนกว้างครับ บ่มีของไผเลย โอ้ แม่นกติบข้าวใหญ่แท้อันนั้นนะ
โย่
เอ้า โอ้
ข้าวใหญ่ๆ พี่น้อง
กับปิ้งไส้ครับมื้อนี้ เอาแซ่บๆครับมื้อนี้ กดไลค์กดแชร์ แต่ว่ามันคือหอมแฮงแท้เลยเบ้อ
กินอีกก็เบ้อปะ
ไส้อ่อนนะครับนี่ ก็สิมีรสชาติขมแหน่จักหน่อยครับ บ่ขมแฮงนะพี่น้อง ขมจักหน่อยครับ แต่ว่าพ่อดำซีมเบิ่งนะครับ หอมแฮง เอาใส่กับบรรยากาศหนาวๆครับมื้อนี้